ใช่แล้วเขาเห็นตัวด้วย ตัวมีหนอน
ปีนี้เป็นไงบ้างขายของที่นี่
ปีนี้ค่ะนักท่องเที่ยวเยอะค่ะ ขายของดีมากค่ะ
อ่า เหรอ
ค่ะ
มีได้ดีวันหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่
สูงสุดประมาณ20,000กว่าค่ะ
อืมต่อวันฮะ
ค่ะ ต่อวันค่ะ
โอเค แล้วปีหน้ายังจะขึ้นมาอีกไหม
มาค่ะ
นะมาทุกปี
มาทุกปีค่ะ
ขายดี อืมปีที่ผ่านมานี่ได้เยอะไหม
เยอะเยอะค่ะ แต่ปีนี้เยอะกว่า
ปีนี้เยอะกว่านะ
ค่ะ ปีนี้เยอะกว่า
เออ
ค่ะ